รถมิตซูไทรทันนะครับ เปิดแอร์แล้วความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นสูง ถ้าปิดแอร์ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ เดี๋ยวลองเช็คหาสาเหตุดูเบื้องต้นก่อน รถเพิ่งซ่อมระบบแอร์มานะครับ เปลี่ยนแผงแอร์มานะครับ รถมีพัดลมไฟฟ้าอยู่นะครับ ดูแรงดันน้ำยาแอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ ตอนไม่ติดเครื่อง ความร้อนเครื่องยนต์นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ไม่ได้เปิดแอร์ ลองเปิดแอร์นะครับ รถเข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ เชียงใหม่ตอนที่วัดนี่นะฮะรู้สึกเหมือน สี่สิบ องศาแล้วนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที ความร้อนสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ความร้อนสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ถ้าขึ้นขึ้นสุดนี่คือขึ้น ตัวเฮดเลยอะ
ประมาณนั้นเลยครับไอ้สัก
กะ
สักขีดหนึ่งจะขึ้นถึงเอสผมก็
ปิดแอร์เลย
ครับผมก็ปิดแล้ว
ความร้อนแอร์เปิดฝากระโปรงตอนนี้อยู่สองร้อยห้าสิบนะใกล้ๆสองร้อยห้าสิบแล้ว ถ้าปิดฝากระโปรงนี่ถึงแน่นอน ลองดู เอาพัดลมไฟฟ้าออกก่อนนะครับ ตอนพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับความร้อนอยู่สองร้อยห้าสิบ เดินเบาตอนนี้ความเย็นได้สิบห้าองศานะครับ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็ สี่สิบเก้าจุดห้า อยู่ใกล้ห้องเครื่อง นะ สรุปตอนนี้ดึงพัดลมออกนะครับ ดึงรีเลย์พัดลมออก พัดลมยัง หมุนเบาๆ นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะไล่ระบบไฟใหม่นะ เดี๋ยวไล่ระบบไฟใหม่เพราะตอนนี้ความร้อน ลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ในรถเย็นได้ สิบสี่จุดแปด นะครับ ความร้อนตอนนี้อยู่ สองร้อยยี่สิบห้า เออขอโทษครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นละขึ้นละ
ยังไม่ใส่ละ
ถอดแก้อาการ วิ่งไปแล้วน้ำมันหยดนะฮะ เดี๋ยวจะได้จัดทรงให้ใหม่เพราะว่า เจ้าของรถบอกวิ่งวิ่งแล้วมีน้ำกระเด็นออกมานะครับ โอเคครับ มิตซูไทรทันนะครับ เอาอันนี้ไปล้างหน่อยเหรอ อ๋อ ช่วยเอาอันนี้ไปล้างฝุ่นหน่อย เดี๋ยวจัดท่าจัดทางก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถบอกเลี้ยวปุ๊บ น้ำหล่นเลยน้ำหยด น้ำหยดนะฮะ ล้างให้สะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ลองประกอบ นะจะได้ดูว่า ในส่วนที่น้ำมันหยดมันรั่วนะ จะออกมาอีกไหมนะครับอ่ะโอเค รถมิตซูไทรทันนะครับก็ถอดเดี๋ยวเปลี่ยนฟองน้ำให้นะเพราะว่าฝุ่นเริ่มเข้าแล้วนะฮะตรงนี้ เห็นไหมฝุ่นเริ่มเข้าแล้วเพราะฟองน้ำมันบาง นะเห็นฝุ่นขาวๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา กรองแอร์เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน ฟองน้ำเนาะเปลี่ยนฟองน้ำ ด้านนี้ด้วยเนาะ แกะแล้วติดใหม่เลยเนาะแกะแล้วติดใหม่ ครับผม ถอดออกมาแก้ไขฟองน้ำนะฝุ่นเข้านะฮะ ก็ทำความสะอาดเช็ดให้ก่อนนะครับ มีโอกาสได้รื้อแล้วครับ การแกะนะฮะเปลี่ยนเลยนะครับนี่ นะฮะ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ นิ่มๆนิ่มๆ ของเก่ามันบางๆเนาะบางๆก็ฝุ่นเข้าได้แล้วนะ ดูความหนานะฮะความหนาระหว่างของเก่าของใหม่เห็นชัดเลย นะ ก็นี่ครับ จุดที่กลิ่นเข้าในรถหนูแทะแล้วนะ นี่แหละหนูแทะแหว่งไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องปิดแล้วนะครับเพราะว่ารอยหนู นะครับรอยหนูเข้ามาในรถ นะฮะ
ช่างเก่ง เคลียร์ร้านให้ช่างแล้วค่ะ จัดการเก็บกวาดร้าน เก็บอะไรเก็บเครื่องมือให้ช่าง
มัน
ช่างลุยงานต่อนะคะ เพราะที่ร้านปิด ร้าน กันตอนหกโมงเย็น ช่างเก่งก็เริ่มลงมือเก็บกวาดล้าง
Honda ซี อาร์ วี ตัว จี ทู หรือเปล่าครับ พอครับ เปิดพัดลม speed สี่นะครับลองเร่งเครื่อง แอร์ตัดต่อปกตินะครับความเย็นก็ลงมา ถึงเก้าอยู่นะฮะแอร์ตัดที่เก้าองศา เดี๋ยวจะพยายาม test อยู่นะครับ เดินเบาตอนนี้ความเย็นอยู่ที่สิบองศานะครับ ลงมาที่ เก้าจุดสี่ เดี๋ยว test ความร้อนระบบแอร์นะครับ อ่าพัดลมไฟฟ้าทำงาน นะฮะ พัดลมไฟฟ้าทำงานตามปกตินะครับ ที่เราตั้ง step ไว้นะฮะ ตัดแล้วนะครับเช็คระบบการทำงานกันก่อน ตอนนี้ลดพัดลมลงมา speed สามนะครับ เมื่อกี้ speed สี่ตัดที่เก้าองศานะฮะ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ เห็นเลขแปดลงมาแล้วนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ ติดเครื่องลองได้ประมาณสิบกว่านาที ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่สูงอย่างเมื่อเช้านะครับ คันนี้มีอาการคือ วิ่งวิ่งมาแล้ว ความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นสูง นะเวลาเปิดแอร์ถ้าปิดแอร์ ความร้อนเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ รถเข้ามาตอน สองแสนห้าหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขอโทษครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร เดี๋ยวเช็คการทำงานกันก่อนนะครับ
ความเย็นในรถอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ลงมาที่ หกจุดแปด แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คพัดลมกันค่ะ ความเย็นดีเลยนะคะ รถเข้าซ่อมที่เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เก้าร้อยสอง กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนิดๆแล้วนะคะ เรายังส่งงานลูกค้ากันอยู่นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะคะ ลงมาที่ หกจุดเจ็ด แล้วค่ะ เกความร้อนปกติแล้วนะคะ ช่างลองวิ่งกับเจ้าของรถนะคะ เกความร้อนปกติแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซูไทรทัน ส่งงานลูกค้ากันเลยนะคะ ความเย็นพร้อมส่งงานค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ